สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อ
บักกินแล้วจะเห็น
เฒ่าแม่กำลังจะตักหัวอาหารไปให้ปลาพี่น้องเอ้ย เราย่านน้ำมันบก ทำหน้าที่แทนเฒ่าพ่อแล้วบัดเนี่ย ปกติก็เฒ่าพ่ออยู่เราบ่ได้เฮ็ดดอก เฒ่าพ่อเป็นคนจัดการเลยเรื่องอาหารปลา
เสียดายอาหารพี่น้องเอ้ย
เสียดายอาหารเราอะ
เสียดายอาหารแหละชื่อมาที่
แม่เที่ยงน้อยเนี่ยเจ้าบ่มุงใหม่บ่แม่ พี่น้องว่าให้เจ้ามุงใหม่ๆเด้อแล้ววะ เที่ยงหน้าพาสุกเจ้า อากาศยาม พูนนะงัวควาย ไปดูพี่น้องน้ำ ฝนก็หยุดตกซะ ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ไล่เฮ็ดเด้อแม่เอ้ยไล่ละไล่นะว่าไล่เฮ็ดออกได้ เฮ็ดบดบ่
อัน
บ่ ไปซื้อน้ำยาปลาผนุ่มบ่ เตียงนาพาสุกพี่น้องเอ้ย ปุ่นเลยน้องเท่นกับน้องน้ำใหญ่พุ่นเลยสิมาอยู่เทียงหลังนี่ก็ได้ นี่เขาอันหากลุ่มป่าก่อน
มาอยู่กับบังหนกเนาะ
มาอยู่กับพ่อน้องเท่น
ตื่นมาแล้วก็หากิน ได้แล้วเอาขึ้นไปเฮ็ดกินค่ำมาก็ลงมานอนแม่นบ่
เข้าข้างเฮาอยู่บ่พี่น้องเฮาสิมาอยู่ ฝั่งลาว ให้น้องน้ำน้องเท่นมันอันนี้ก่อนมันใหญ่หูจักภาษาก่อน หากลุ่มปากก่อน อีแม่ว่า ยามมื้อเช้าแล้วก็ไปหาอยู่หากินแล้วว่ายามมื้อแลงแล้วก็ลงมานอนแล้วเออ เป็นตาสิมีความสุขดีได้แม่เอ้ยเฮาว่า
ปลาเบิ่งปลาเดือนเก้า
น้อยๆบ่แม่ ซ้ำสองนิ้วแล้วแม่
บ่บ่นั่นน่ะ
บ่ซ้ำสองนิ้วซ้ำบ่ ใส่ อุ้ย ห้องหากระโปยพี่น้องฝุ่นมันบ่มีเนาะแม่
ฝนบ่มีหากระปอย สิได้เอาไปลงน้องใหญ่พอแล้ว
เบิ่ง หว่านไปไกลๆเบิ่ง เครื่องปลูกของฝังเฒ่าพ่อเฮา หน่อไม้ หน่อไม้สางไพ หน่อไม้เลี้ยงสางไพ หน่อไม้เลี้ยงน้องแม่ หน่อไม้สางไพ ต้นดู่นี่ ต้นพาง โอ้ มีเบิด มีแต่แนวกินแหละ ปลูกไว้ให้ลูกให้หลาน สวนให้กะคักได้ สวนใหญ่นะ
แล้วจะว่าไปตากอันนี้ให้มันกะ
ซ้ำ 2 นิ้วอยู่แม่ บ่ซ้ำซ้ำบ่
บ่ซ้ำ
โอ้ย สิได้กินอยู่บ่คะแนนนี่ สงสัยสิได้ตักอันขนามบกก็ได้ตักหนองน้อยใส่ไปใส่หนองใหญ่แหละพี่น้องเอ้ย
เอาปลาพุ่นแหละ ตาเอาปลา
ปกติเฮาว่าบักหอยหลายแท้นะเนาะ หนองเจ้านี่นะ
บักหอยเกิ่งคุ
เจ้ามาปล่อยนะ
โอ้ มาหักน้ำ
โอ้ย ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย ถืกฝน มันบกพู้นแหละ มันบกพู้นแหละ เพราะว่าปีแล้วลงมางมกับน้องเท็นบ่แม่
ปลา 12 ถุง
ปลา 12 ถุงพี่น้องเอ้ย
ปลามันสิฮอด 30 โตอยู่บ่
คือเงียบแท้บ่แม่ มันตายเบิดบ่จักดูนี่นะ
จากไอ้ผู้มาเกลือตะบิดน่ะหลายหลาย
บ่
บ้านนี้เฮามาเกลืออีกสูตร 2 สูตร 3 ดอกมากินมาลอม
อีแม่ว่ามาเกลือสำแรกหลายหลายไปแล้ว จักไปทางใดเบิด เจ้าว่าเขาลักไปก็ไปแล้วเนาะพี่น้อง ห้องเจ้าของก็นอนอยู่เฮือนพู้น
โอ้ย ไผอยากลักก็ลัก
ตะกี้ยังว่าเฒ่าพ่อนอนในนี่กับเฒ่าแม่นะเถียงเนาะ
ละอ่อนดอก ไผอยากลักก็ลักโลด
หมามันก็สิเห่าเด้ บัดนี้เฮาไปอยู่เฮือนพุ้น ซ้ำเขาสิเอาแล้ว
ย่านเขาลักดอก
เจ๊ดำก็นอนก้นเถื่อนๆอยู่ ไปไปรู้นำ <laughs> บางทีก็เจ๊ดำก็ขึ้นไปนอนนำเฮา บัดนี้ผัวเจ๊ขึ้นไปนอนนำเฮา ซุมเฮาคู่คืนดอก พาม เจ๊ดำก็นอนกับหลานเพิ่น แม่น้องแทน พ่อน้องแทน ไผจะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด บ่ได้ว่าหยังดอก กินไป สิฮอด 30 โตอยู่บ่แม่ ปลา 10 ถุงอยู่นี่ โอ้ย โตส่ำโปมืออีหลีรอพี่น้องเอ้ย
ส่ำโปมือ
มีแม่ยังไหมแม่
บ่มี
พอแล้วบ่ เบิ่ง
มันก็หวาน
คือหน่อยแท้บัดนี้ อีต๊อกก็ตามมาอีกเลย หัวอาหารเต็มหนองมันน่ะ บ่มีปลากินบ่ อีแม่หว่านบักหลายๆนั่นน่ะ ปกติก็เฒ่าพ่ออยู่เพิ่นก็สิตักมาให้กินคู่เช้าหั้นแหล้ว
นั่นน่ะ
บัดนี้เฒ่าพ่อบ่อยู่เพิ่นก็ เฮ็ดไปนั่นแหละเฒ่าแม่ก็นะ
หวานซื่อๆแล้ว
พอแล้วแม่ เสียดายหัวอาหาร แล้วมันกินบ่เบิดอีก ไปใส่เบิดเนาะ อิหยังก็ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานนั่นแหล้ว เฒ่าพ่อก็ได้ จักสิเฮ็ดแนวใด
เกลือน้องใหญ่
เห็ดปวกตาบแม่
เห็ดปวกตาบว่านนี่ นี่เขาซื้อขาวเขาก็เก็บน่ะสิหา
แม่นบ่ เด้นี่น่ะสองดอก มีเห็ดปวกตาบนำ ไม่ใส่
อ่ะ
นี่นะมันหักออกได้แม่นี่นะนี่
จะเอามาหอยไว้
นี่ ตุ้มๆ นี่นะ หักกระแตกหืบออกนี่
ก็เกลือน้องใหญ่
เออ ไปเกลือน้องใหญ่พี่น้อง แทนไปใส่ว่าแทน อีตอกเอ้ย ตอก
ไปใส่เนาะ อีพรไปใส่ชู อีพร อีพรไปใส่ เขาไปหาหยังเดี๋ยวนี้ ได้บ่ ไปสิลาบ
เครื่องปลูกกองพังพี่น้องเอ้ย ลงทางใดละบาดนี่แม่เอ้ย สิบ่พลาดซะบ่นี่นะ หาทางลงก่อนพี่น้องเอ้ย มีทุกอย่างของปลูก ถ้าพอเฮา หมากแตแฮ หมากกระถิน กล้วยอ้อย เห็นฝีมือเพิ่นปลูกไว้เฒ่าพ่อแล้ว โอ้ย คิดฮอดเฮาพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ บ่ใส่ไข่เทศนี่
เห็นตัวหนึ่งของมันมืด มืด คนสิมืด เขาเกี่ยวบ่มื้อนี้
คือเงียบแต่ละแม่เอ้ย
เกี่ยวบ่ตกดอกมื้อนี้
มันน้องใหญ่เนาะพี่น้อง
มันบ่มีปลาเนาะ
มันน้องใหญ่เพื่อมันสิมาเฮาว่ะ
บ่
หึ
มันบ่มีปลามันเบิด
นี่คือปลาดุกแม่
เอาแล้วน้องข้าวว่าแล้วสิกินได้บอกเขาย่านเขาไป
หวานเบิดนี้ นี่คือปลาดุก
โอ้โหหมักแต่แห่นี่ล่ามไป กับปลาดุกมีแต่ปลาดุกน้อยนะอีติ้งว่ามากินน่ะ
อืม
นี่สิมีปลาอีก
ก็มีปลาดุกบ่เนี่ยปลาเรียกไปใส่เบิดละบาดเนี่ย
ปลาเลี้ยงมันบ่มี
ผู้บ่แม่มันก็มีอยู่ได มันน้องใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ น้องใหญ่เกิน
เออหวานไว้หวานไว้มันกินโลด หวานไว้สิละลาย
ลาเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุสุคน ร่ำรวยร่ำรวยพอกันใหม่คลิปหน้าสบายด
เมื่อละบ่เมื่อเดี๋ยวนี้บ่
ี